เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ โตโยต้า หนึ่งจุดหก ครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ ไปขับใช้งานครับ เดินทางได้สบาย ตัวรถยังสวยสมบูรณ์ทั้งภายในภายนอกเลยนะครับ เบาะผ้าฟูๆ ไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด สีสันภายนอกยังเงาครับ เดิมๆบางๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี หกแปด แอร์เย็นนะครับ เกียร์เปลี่ยนครบไม่ต้องรอ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ มี airbag ให้ด้วยครับ เอาไปขับใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท ราคามอไซค์เดินทางไกลได้สบาย พิกัดดูรถอยู่หนองม่วงลพบุรีนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ห้องโดยสารสมบูรณ์ครับ ห้องเครื่องเดิมๆ สวยๆครับ คันหน้าบางๆ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย กระจกมองข้างมีแตกตำหนิตามรูปนี่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ